ช่วงเล่าข่าวชาวตรัง
ลาวข้าวชาวตรังค่ะคุณผู้ฟังค่ะที่นี่มาแล่เรื่องราวของศูนย์ดำรงธรรมกันมั่งคุณผู้ฟังสายด่วน1567นะคะหรือว่าจะเป็นสายตรงศูนย์ดำรงธรรมมีเจ้าหน้าที่อยู่เวรยามตลอดนะคะนะ075 218 516ค่ะนี่สำหรับรับเรื่องรองราวรองเรียนรองถูกอะไรต่ออะไรสารพัดอย่างนะคะนะก็มีประเด็นรองเรียนส่วนใหญ่กาแจงเบาะแสการกระทำความผิดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนไปกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐปัญหาที่ดินการขอความช่วยเหลือปัญหาหนี้สินสื่อค่ายฝากหนี้นอกระบบอะไรประมาณนี้นะคะนะวันก่อนค่ะมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามและนาเราจะปิดบังชื่อเสียงเรียงนามของท่านเอาไว้ไปข้อความข้อคำปรึกษากรณีได้รับความเดือดร้อนจากการปรับปรุงซ่อมแซมน้นไส้โขกยางถาแกมดำนี่แหละต้นเดือนธันวานะคะรู้สึกเรื่องนี้ก็เขากำลังก่อสร้างแล้วมันก็เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายศูนย์ดำรงธรรมกันเลยไปติดต่อหน่วยงานที่ก่อสร้างให้ห้าแนวทางในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนี่เห็นไหมเขาแก้ปัญหาได้หรือกรณีนะคะผู้ไม่ประสงค์ออกนามมาข้อกำปรึกษากรณีเจ้าหนี้ไปโพสต์ประจานผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทำให้ตัวเองกับครอบครัวเกิดความเสื่อมเสียอับอายเพราะว่าไม่ได้ผ่อนชำระหนี้ติดต่อกันไล่งวดอ้างว่าเจ้าหนี้เรียกเก็บดอกเบี้ยอัตราสูงเกินว่าที่กฎหมายกำหนดเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมก็แนะนำนะคะให้รวบรวมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องและไปแจ้งความกับคุณผู้ฟังซึ่งอีกกรณีหนึ่งมีความประสงค์ก็รับส่วนแบ่งในทรัพย์สินที่ตัวเองกับอดีตสามีรวมกันซื้อต่อมามีปัญหาครอบครัวแยกทางกันรับภาระเลี้ยงลูกที่สำคัญคือไม่ได้จดทะเบียนสมรสได้ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าแล้วรับรองบุตรไม้มีพยานไม้อะไรแบบนี้เตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์จะช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสามีกระโชไม่ได้อดีตสามีไม่ใช่สามีกระโชไม่ได้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะประวัติทำมาด้วยกันก็ต้องยอมรับความจริงกันตรงนี้สืบทราบพยานราวเรื่องอะไรต่ออะไรกาชามาช่วยเหลือประชาชนได้อีกคนหนึ่งมาข้อกำปรึกษาก็สามแนวเขตที่ดินหนอโซ่ซ้ำอ้างว่าเจ้าของดินแปลงกลางๆนั้นลุกล้ำเข้ามาในเทแกเล็กสร้างอาคารลุกล้ำมาเบื้องต้นเข้าสู่กระบวนการไกลเกลี่ยระดับอำเภอแต่ไม่สามารถตกลงกันได้เพราะต่างคนต่างอ้างว่าสิทธิดินตรงนี้เป็นของฉันเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้หลักฐานและก็วัดกันแล้วเลยค่ะวัดเปินเทนะคะนะจะได้เข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลกันต่อไป ที่นี่ไปอ้างว่าผู้ใหญ่นะคะ แถวนู้และลัสดาปลานูตัดโคนต้นยางต้นไม้ขนาดใหญ่ในที่ดินเขตอุทยานแห่งชาติเพื่อแปรรูปจำหน่ายกลัวว่าทรัพยากรธรรมชาติจะเสื่อมโทรมกา มาลองเรียนศูนย์ดำรงธรรมให้ไป ตรวจสอบ นะว่าเป็นปันปรือปันปรือปันปรือนะคะนะ แล้วก็มีอดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวแทนชาวบ้านจากหาดสำราญและแต่งตรวจสอบผู้ใหญ่คนปัจจุบันบอกว่า ประชาชนไม่ได้รับผลประโยชน์จากการใช้งบประมาณในการ พัฒนาจะผู้ใหญ่ละเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่อะไรประมาณนี้เขาก็ต้องส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือรับเรื่องแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเชื่อทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟังและไม่สามารถจะสรุปได้ว่าคนนี้ผิดจริงไม่จริงหรือว่าเป็นแบบนั้นจริงไหมมันก็ต้องสืบสวนสอบสวนสืบสาวรายเรื่องต้องมีพยานอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าเหมือนกับกรณีที่บางคนเนี่ยค่ะทำอะไรไม่ได้ไม่โลข้อกฎหมายเขาก็จะแนะนำให้นะคะให้ไปพบคนนั้นคนนี้ให้มีคนที่เกี่ยวข้องมารับเรื่องให้นั้นจะได้บายใจว่าปัญหาของเราได้รับการแก้ไขทีนี้อีกคนหนึ่งนะคะ ก็ขึ้นทะเบียนบ้านพักนะคะขึ้นทะเบียนบ้านนั่นเลขที่บ้านพักอาศัยแต่ทำไม่ได้เพราะท่านข้อมูลทะเบียนราษฎร์บอกว่าแกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาแกบอกว่าแกยอมรับว่าเคยถูกดำเนินคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์กับคู่กรณีแต่มีการไกล่เกลี่ยชำระเบี้ยคืนพร้อมทรัพย์สินในคู่กรณีแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาหลักฐานเนี่ยให้เขาไปเคลียร์ให้จบนะคะแต่ที่สำนักงานยุติธรรมนะคะคือเหมือนกับมันมีประวัติอยู่ต้องไปลบประวัติให้เขาวันว่าเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วได้ประมาณนั้นนะคะซึ่งที่นี่ อันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่จะเล่าให้ฟังกันมีปีเศร้าของปูไปข้อคำปรึกษานี่ประสบอุบัติเหตุถูกรถพ่วงชนเสียชีวิตนะคะที่สี่แยกอตก ลองเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะติดใจในการสืบสวนสอบสวนกัน พิจารณาสำนวนคดีที่ไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นก็ต้องรวบรวมเอกสารหลักฐานไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ถึงบางคนปิดมาเกินแล้วลานเกมฉันไม่ได้เปิดรักตีหนึ่งกับโควิดนี่ขออนุญาตเปิดรักตีได้ไหมเนี่ยก็เลยได้แนะนำว่านะต้องนำเสนอเรื่องนี้มาที่ตรงนี้เขาจะได้เสนอคณะกรรมการโรคติดต่อนำเข้าที่ประชุมอะไรประมาณนี้เลยค่ะนะคะบางคนโทษปิดทางเข้าออกใช้เส้นทางนั้นมา3 ทริปว่าปีล้านตัวเองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินปิดไม่ให้ลุงปานาอาเข้าออก นะคะที่นี่ก็บอกว่าเขาอยากกีข้อใช้เส้นทางนี้เซอร์ก็ได้ค่ะหน้าแบงเซอร์ไป คือประมาณว่า เขาบอกว่าเขาไม่ยินยอมเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนมันมีทางเข้าออกทางเดียวที่ใช้มานานแล้วเพราะฉะนั้นนี่การต้องไปไกลเกลี่ยกันเลยค่ะคุณผู้ฟังไกลเกลี่ยกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งก็เป็นเจ้าของที่ดินที่ถูกต้องเนี่ยนะอาจจะย่อไม่ก็ผ่านทางใดไหมเพราะว่าเป็นญาติกันนี่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลแล้วก็ทีนี้แกบอกว่าต้องมาเซอร์ที่ดินตรงนี้ใต้ก้าวออกต้องเซอร์ตรงเรนปันเนียค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีตังอะไรต่ำเรือค่ะนะคะก็ต้องไปไกลเกลี่ยก็ไปแลเหตุผลไปแลความจำเป็นในอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งนี้มีอีกกรณีหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟัง มีคนโลจักเอาข้อมูลส่วนตัวไปเปิดบัญชีธนาคารแอบอ้างและลอกลวงให้คนอื่นนั้นโอนเบี้ยเข้าบัญชีนี้ตัวเองก็เลยถูกดำเนินคดีข้อห้ายักยอกทรัพย์ได้รับความเสียหายได้รับความลำบากเพราะมันมีหมายเรียกมาจากไล่ซ่อพ่อเลยต้องเดินทางไปให้ปากคำเสียค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้ในกก็เลยต้อง แจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เอาข้อมูลส่วนตัวแกไปแอบอ้างเปิดบัญชีนะคะแล้วก็มีตำรวจเข้ามาช่วยดูแลนะคะให้คำแนะนำคุณปูฟังนะคะนะถึงที่นี้ มีเรื่องน้องสาวของผู้ข้อคำปรึกษาเป็นผู้จัดการมรดกดูแลทรัพย์สินบัตรร่มบัตรก้องแม่ทีนี้เอาโฉนดที่ดินเนี่ยในฐานะผู้ดูแลมรดกผู้จัดการมรดกเอาไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเบี้ยเงินกู้กับธนาคารแล้วก็ทำเฉยไม่ยอมแบ่งทรัพย์สินให้พี่น้องที่เป็นทายาทโดยชอบธรรมก็อยากให้น้องกันได้แบ่งทรัพย์สินนี้ให้ถูกต้องและก็เกิดความเป็นธรรมนะคะเขาก็จะแนะนำไปแล้วว่าต้องไปแบบไหนแบบไหนแบบไหน นี่กลองเลียนเหลืองขี้งัวกองเลียลาดบนนั้นกีดขวางทางจราจรบางคนเก้รถเครื่องตะขี้แผลดลงไปในขี้งัวขี้งัวกระจายกระจัดกระจายไปโต้ก้นกลางๆไม่ได้ก็ต้องลบเหลียงพอลบเหลียงถึงเกิดอุบัติเหตุได้นะคะแถวหมู่ช่องบานโกกตอนกวนปลิงเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็บอกว่าแถวนั้นปล่อยปละละเลยงัวประมาณ70-50ตัวขี้เหลียราดนี่ค่ะนี่ก็การให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็แก้ไขปัญหา นะคะเห็นไหมว่าศูนย์ดำรงธรรมมีประโยชน์คุณผู้ฟังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆหรืออะไรที่แก้ไขไม่ได้ไปปรึกษาได้ค่ะสายด่วน1567หรือจะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตรังศาลากลางจังหวัดตรังชั้น1หรือโทรสายตรงก็ได้ที่075 218 516จดเอาไว้เบอร์นี้มีประโยชน์กับท่านเนในอนาคตค่ะถ้าเกิดไปเจอเรื่องอะไรขึ้นมาใช่ไหมคะนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะที่เอามาเล่าสู่กันฟัง